คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากัน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของท่านพันเอกพิเศษวัชราลักษณะสิริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ขออานิสงส์จากการให้ธัมมะเป็นทาน จากการที่ได้บำเพ็ญกุศลร่วมกันในคืนนี้ มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสลีลาศรีแสงให้ท่านพันเอกพิเศษวัชราลักษณะสิริ ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุ่ยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ คืนวันพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ได้อยู่สองอย่างนะ เหตุกับผล ความปรากฏทางสายตา ความปรากฏทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนั่นแหละครับคือผล นะเข้าใจไหมคือผล และเหตุให้ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วคืออะไรเหตุ นะเหตุคือสิ่งที่ทำให้ปรากฏ เหตุคือสิ่งที่ทำให้ปรากฏผลคือสิ่งที่ทำสิ่งที่ปรากฏมาจากเหตุโอ้ ลำบากยากเย็นนะเรียนธรรมะเนี่ยนะ ใช่ไหม อ้าวถึงบอกแล้วไงว่า ถ้าดูแก้วดูกระติกดูนาฬิกาดูสร้อยดูแหวนเนี่ย มันดูได้โดยสายตา แต่ว่าดูธรรมะนี่ ต้องดูด้วยปัญญา ธัมมะมีสองคือรูปธรรมกับนามธรรม รูปธรรมนี่ดูได้ด้วยสายตาสัมผัสได้ด้วยกาย สัมผัสได้ด้วยตาด้วยหูด้วยกายนะนี่คือรูปธรรมนะ ส่วนนามธรรมนี่สัมผัสได้ด้วยปัญญาเท่านั้น ถ้าปัญญายังไม่เกิดยังไม่รู้เลยว่าโทสะมันเป็นยังไง ยังไม่รู้เลยครับ แต่ถ้าปัญญาเกิดเมื่อไหร่รู้ทันทีเลยว่าอ๋อนี่ไงโทสะ และปัญญาเกิดมากละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปอีกรู้ว่าโทสะ เป็นเหตุความปรากฏอันเนื่องจากโทสะนี่เป็นผล แยกออกได้อีก ทำไมเขาถึงหน้านิ้วคิ้วขมวดใส่เรา นี่รูปารมณ์ทางตา ทำไมเขาจึงใช้ถ้อยคำกับเราที่แบบฟังไม่ได้บาดหู อันนั้นเป็นความปรากฏ รู้เหตุเลย อ๋อโทสะมีอยู่ในใจ จึงได้ทำหน้าทำตาแบบนี้ โอ้โทสะมีอยู่ในใจ จึงได้พูดมากระทบหูอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเหตุนะมันอยู่ที่ใจ ผลนะมันปรากฏทางตาทางหูครับนะเข้าใจไหม ทีนี้เราแก้ปัญหาเราส่วนมากเราไม่ได้แก้ปัญหาที่เหตุ เราแก้ปัญหากันที่ผล มึงด่ากูตบเลย แก้ที่เหตุหรือที่ผลครับ ผลที่ไม่ได้ไปแก้ที่เหตุนะไอ้ด่านะเป็นผลนะคำด่านะมันเป็นผล แต่เหตุให้เกิดด่านะคือโทสะ ดังนั้นโทสะเนี่ยมันเป็นเหตุ จะตบก็ต้องไปตบที่โทสะที่ไปตบที่หน้าได้เหรอ ตบที่ปากได้เหรอ แก้ปัญหาไม่ถูกนะทุกวันเนี่ยนะ เหตุมันไม่ได้เกิดที่ปาก เหตุมันไม่ได้เกิดที่ตา ทั้งปากและที่ตานะมันเป็นผล นั้นเราได้ยินคำด่าได้เห็นคนกำลังด่าได้เห็นรูปด้วย ได้ฟังเสียงด้วยอันนั้นไม่ใช่เหตุครับ ผล จำไว้เลยนะความปรากฏทางตาความปรากฏทางหูความปรากฏทางจมูกความปรากฏทางลิ้นความปรากฏทางกายล้วนเป็นผลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่เหตุนะ เหตุมันได้อยู่ที่ตรงนั้น ด่านี่อยู่ที่ปากใช่ไหมฮะ แต่ใครยุให้ด่า ใจประกอบด้วยอะไรถึงไปยุให้เขาด่า โทสะนี่อยู่ที่ใจไอ้นั่นถ้าจะตบปากตบผิดนะฮะ ตบผิด เราแก้ไขปัญหาก็ได้ตบปากเลยนะมันอยากด่าต่อยปากมาเลยมันอยากด่าถูกที่ไหน ไม่ได้ถูกเหตุละครับ ไปถูกผลนะ เพราะโทสะมันไม่ได้อยู่ที่ปาก ใช่ไหมฮะมันอยู่ที่ในหัวใจโห แต่จะตบให้ถูกจริงต้องผ่าออกมาแล้วก็เอาหัวใจมาแหวะออกดูอีกนะวันนี้นี่หัวใจอยู่ตรงนี้ตบพัวลงไปเลย <laughs> แล้วก็เย็บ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 ไป เอาจะจริงไหมครับ ฉันรู้ธัมมะต้องรู้เหตุรู้ผล นะรู้ธัมมะต้องรู้เหตุรู้ผล ฉะนั้น ใจของคนเราและสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มันมีเหตุ นะให้เข้าใจนะ มีเหตุเข้าประกอบปรุงแต่ง จิตที่มีโลภะเป็นเหตุ ก็ทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวมีความโลภมีความติดใจอยากได้ นั่นมีโลภะเป็นเหตุจิตที่มีโทสะเป็นเหตุ ก็ทำให้โกรธไม่พอใจเกลียด คิดประทุษร้ายคิดทำลายนั่นคือโทสะเป็นเหตุนะ โทษจิตก็ไม่ได้ เพราะจิตถูกปรุงแต่งด้วยโทสะ เพราะนั้น เราจะไปว่าจิตมึงเนี่ยไม่ดีไม่ได้เหมือนกัน ต้องพูดว่าจิตมึงมีสิ่งปรุงแต่งที่ไม่ดีถึงจะถูกใช่ไหมครับ ว่าจิตก็ไม่ได้นะ ใช่ไหมล่ะ เราจะบอกคนเนี่ยมีแต่จิตใจโลภโมโทสัน จิตใจไม่ได้เป็นผู้โลภโมโทสันนะครับ แต่โลภะที่ประกอบอยู่ในจิตใจนั้นเป็นผู้ที่ทำให้เกิดโลภโมโทสัน ให้เกิดเห็นแก่ตัว โอ้โหละเอียดนะฮะ คิดดูให้ดี ฉะนั้นเราจะรักใครชอบใครก็ต้องรู้เหตุรู้ผลไว้บ้างก็ดี เราจะเกลียดใครไม่ชอบใครก็รู้เหตุรู้ผลไว้บ้างก็ดีเวลามันอัดอั้นทนไม่ไหวแล้วจะแก้ปัญหาเขาจะได้แก้ไขได้อย่างถูกต้อง จะตบปากก็ไม่ถูกเพราะปากมันไม่ใช่เหตุใช่ป่ะ ตบที่ตัวก็ไม่ถูกนะเพราะว่าโทสะมันไม่ได้อยู่ที่ตัว ที่ปากก็ไม่มีโทสะที่ตัวก็ไม่มีโทสะ โทสะไปมีอยู่ที่ไหนคะที่ใจ ทำไมจึงพูดเช่นนั้นก็เพราะโทสะมูล จิตเรียนแล้วอย่าทิ้งหลักนะฮะเพราะโทสะบวกด้วยมูละบวกด้วยจิตจิตนั้นประกอบด้วยโทสะเป็นมูลเป็นเหตุเป็นรากเหง้าเอา เป็นอันว่าเข้าใจเลยไหมครับโทสะมูลจิต มีอยู่ด้วยกันทุกคนไหมครับ มีใครไม่มีช่วยยกมือขึ้นด้วยครับ ไม่มีเลยสักคนหนึ่งครับ <laughs> เนี่ยฮะของจริง ของจริงของแท้ ถ้าเราได้พบของจริงได้พบของแท้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันสบายใจนะครับท่านทั้งหลายครับนะ มันสบายใจ และในความเป็นไปของชีวิตเนี่ยรู้ความเป็นจริงเอาไว้บ้างก็ดี เวลาโกรธเราก็จะได้โกรธถูกที่ เวลาแก้ไขปัญหาก็จะได้แก้ไขได้ถูกจุดใช่ไหม โกรธไอ้คนที่เรามันไม่พูดดีกับเราก็จะได้ตบมันถูกที่ตบไม่ถูกที่อย่าไปตบถูกมันนะฮะ ใช่ไหม ถ้าไปลบตบผิดเราก็ผิดนะ <laughs> ใช่ไหมจะไปแหมปากมึงในเสียตบสักทีนึงได้ไหมปากมันก็บอกกูเปล่า <laughs> เพราะโทสะไม่ได้อยู่ที่ปาก โทสะมันอยู่ที่ใจรู้ได้ไงว่าโทสะอยู่ที่ใจก็เพราะโทสะมูล จิต โทสะนี้มีมูล จิตนี้มีมูลที่เป็นโทสะนะ อ้าวตกลงเข้าใจอ้าว รู้จักโทสะมูลจิตแล้วต่อไปก็เรียนเหตุให้เกิดโทสะเห็นไหมครับ นะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนให้รู้เหตุ นะไม่ใช่เป็นรู้ผลอย่างเดียวโทสะเนี่ยเป็นผล เหตุให้เกิดโทสะเนี่ยมีอีกทีนึง แหม ทุกอย่างนะครับมีทั้งเหตุมีทั้งผลท่านทั้งหลายนั่งอยู่เนี่ย มีทั้งเหตุมีทั้งผลนะ ที่มานั่งอยู่เนี่ยเป็นผล เหตุอะไรทำให้มานั่งอยู่ที่นี่ ก็แล้วแต่ เหตุเนี่ยเหตุมีนะจึงได้มานั่งที่นี่ได้ เหตุดีหรือเหตุไม่ดีครับ เหตุดีแต่มีบางคนมานั่งจับผิดอยู่ <laughs> บางคนมานั่งจับผิดอยู่ อันนี้มีเหตุดีหรือเหตุไม่ดีครับ จับผิดก็เหตุไม่ดีถ้าจับถูกก็เหตุดี <laughs> เราจะไปเหมาเอาทั้งหมดไม่ได้หรอกครับนะต้องทำใจไว้บ้างนะ ทำใจไว้บ้างแหละดี นะเนื่องจากว่าดีมันคู่กับ ไม่ดีขนานกันไปเลยนะครับ ขนานกันไปเลย ตกลง โทสะมีก็เพราะเหตุให้เกิดโทสะมี เรามานั่งอยู่ที่นี่ได้ เรามานั่งอยู่ที่นี่มีก็เพราะมีเหตุให้มานั่งอยู่ที่นี่มี ถ้าเหตุให้มานั่งอยู่ที่นี่ไม่มีก็ไม่ได้มานั่งกันอยู่ที่นี่ฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายมานั่งอยู่ที่นี่จึงเป็นเหตุหรือเป็นผลครับ เป็นผลเป็นผลเนื่องจากเหตุ มีเหตุให้มานั่งที่นี่ และเมื่อนั่งที่นี่แล้วเป็นผลแล้วผลนี่ก็เป็นเหตุ ให้เกิดเหตุอีก เขาเรียกว่าอัพยากตะเป็นปัจจัยให้เกิดกุศล อัพยากตะเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลได้ทั้งสองอย่างนะฮะ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเนี่ยเป็นอัพยากตะคือเป็นผลของกุศล ผลของกุศลก็เป็นเหตุให้เกิดอกุศลก็ได้ นั่งเอาก็นินทาเอาว่าเอาด่าเอานี่อัพยากตะเป็นปัจจัยเกิดโทสะ อัพยากตะชุดนี้เป็นปัจจัยเกิดกุศลให้เกิดปัญญามาเรียนธรรมมาฟังธรรมะมาสวดมนต์มาไหว้พระมาทำสมาธิมาเจริญวิปัสสนานี่อัพยากตะเป็นปัจจัยให้เกิดกุศล และกุศลที่เกิดแหละก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกิดอัพยากตะอีก คือมีผลนำให้เกิดสุคติ มีผลนำให้เกิดความสุขเกิดความเจริญเกิดความก้าวหน้ากุศลเป็นปัจจัยเกิดอัพยากตะ มันจะหมุนเวียนอย่างเงี้ยท่านทั้งหลาย เรามาที่นี่ได้ก็เพราะผลของกุศลเรียกว่าอัพยากตะธัมมะ เราเรียนธัมมะได้รู้ธัมมะเข้าใจธัมมะก็เพราะมีกุศลเกิด อยู่ที่นี่มีอัพยากตะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลมาเรียนธัมมะกัน เอาตกลง เหตุให้เกิดโทสะ มีอัธยาศัยเป็นคนมักโกรธ มักโกรธนี่เป็นไงครับ เข้าใจคำว่ามักโกรธไหม เคยเห็นคนมักโกรธไหม เคยรู้ตัวเองว่าเรามักโกรธไหม โทรศัพท์กริ๊งขอโทษมึงจะโทรมาทำขี้เกลืออะไรวะ นี่คือเอาโกรธนำหน้าไว้ก่อนเข้าใจไหมฮะ ประตูเคาะปังปัง เอาโทสะออกหน้าเลยนั่นแหละคือคนมักโกรธเข้าใจไหม เขาพูดด้วยความปรารถนาดีไม่ต้องมาพูดดีหรอก นั่นคือเอาโกรธ <laughs> เอาโกรธต้อนรับบอกว่าพูดดีก็หาว่าไม่ต้องมาพูดดีถ้าพูดไม่ดี เขาก็ต้องไง ต้องมันไม่ต้องมาพูดไม่ดีอย่างนี้ โทสะนี่มันเอาเรื่องอยู่นะครับ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งมีอัธยาศัยเป็นคนมักโกรธอันนี้เป็นอดีตเหตุนะครับ อดีตเหตุ อัธยาศัยเป็นคนมักโกรธเนี่ย อดีตชาติเนี่ย เฮฮะก็โกรธเฮฮะก็โกรธเฮฮะก็โกรธตั้งข้อความโกรธไว้ก่อน เห็นใครมาแปลกหน้าปุ๊บหน้ายักษ์ใส่ก่อน เอาโกรธต้อนรับนั่นแหละเรียกว่ามีอัธยาศัยอัธยาศัยคือสิ่งที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจตลอดเลย อันเราปล่อยให้โทสะนอนเนื่องอยู่ในจิตใจตลอด นะ เห็นใครก็รู้สึกไม่พอใจไว้ก่อนนั่นแหละครับ มักโกรธนั่นแหละครับมีอัธยาศัย นะมีอัธยาศัย ฉะนั้นจะพบใครจะได้ยินใครได้ฟังใครเนี่ยตั้งป้อมรับด้วยความไม่พอใจไว้ก่อน ถ้าเมื่อประสบอารมณ์ที่พอมีประโยชน์บางไอ้ความไม่พอใจค่อยๆลดไปลดไปแล้วก็ค่อยยิ้มขึ้นมาแทนที่ โหกว่าจะได้ยิ้มขึ้นมาได้เนี่ยลำบากยากเย็น ยากเย็นครับ ฉะนั้นคนที่มีอัธยาศัยเป็นคนมักโกรธนี่ โอ้ยต้องทรมานกันหลายยก มีสามีท่านหนึ่ง แกบอกว่า ภรรยาแกเนี่ย เป็นคนมักโกรธ ฉะนั้นการเข้าบ้านผิดเวลารู้ตัวได้เลยวันนี้โดนโกรธอีกแล้ว แกเปลี่ยนวิธีครับ อันก่อนเข้าบ้านซื้อผัดไทยไปห่อนึง ซื้อผัดไทยไปห่อนึง เรียกมาแล้วรู้แล้วกำลังฉุนมา ยื่นผัดไทยข้ามนี่รับนี่ก่อนรับนี่ก่อนรับนี่ก่อน <laughs> พอเมียรับผัดไทยปุ๊บแล้วเปิดประตูยิ้มแป้น วิธีแก้ไขความโกรธ <laughs> เอาสิ่งที่เขาชอบใจยื่นไปก่อน อ้าว ก็รู้กันบ้างสิครับนะภริยาเป็นคนมักโกรธก็ต้องดับ ความโกรธด้วย สิ่งที่เขาชอบใจพอใจนั้นเราก็ต้องศึกษาดูก่อนถ้าเกิดภริยาชอบทานทุเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับ <laughs> เราก็รู้แล้ววันนี้เข้าบ้านผิดเวลาหน่อย <laughs> แหมมือก็ไม่วางเอารับที่ก่อนรับที่ก่อนรับที่ก่อนเอาแหมเจอทุเรียนหมอนทองไปเอาโกรธไม่ลงเลยคันนี้ <laughs> อัธยาศัยที่น่ากลัวนะครับ นั่นเราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยควรรู้อัธยาศัยของกันและกันไว้ด้วย นะเพราะบางท่านนี่มีอัธยาศัยชอบถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน ชอบยกย่องชอบเชิดชูชอบยกยอยกย่องอะไรก็เลยค่ะยกแห่คงไม่มีนะ ก็ต้องเอาสิ่งที่ เขาพอใจอยู่ในอัธยาศัยนั้นให้เขาอีกทีหนึ่งครับ มีความคิดไม่สุขุมอันนี้เป็นต้นเหตุให้เกิดโทสะนะ มีการศึกษาน้อยนี่เห็นใจนะครับ นะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยจะคบค้าสมาคมกันก็ต้องรู้ฐานนะฮะ ถ้ามีการศึกษาน้อยผิดบ้างพลั้งไปก็ต้องให้อภัยแก่กันและกันเพราะเขาขาดการศึกษาสี่ได้ประสบกับอารมณ์ที่ไม่ดีนะต้องระวังใช่ไหมครับ ถ้าประสบกับอารมณ์ที่ดีสร้างความโกรธก็หายไป ฉะนั้นจึงต้องรู้อัธยาศัยนะทั้งสามีทั้งภรรยาก็ต้องรู้อัธยาศัยกันแล้วทั้งเพื่อนก็ต้องรู้อัธยาศัยอะไรกัน นะห่างเพื่อนก็ต้องมีของดีของชอบใจเอาไปฝากเพื่อนเห็นของชอบใจมาแล้วโอ้ยไม่ต้องหรอกค่ะแต่มือเอานะครับ แต่ปากว่าไม่ต้องหรอกอะไรไม่ต้องหรอกแต่มือยื่น <laughs> เห็นไหมครับ ไม่ต้องออกแต่มือกลางแขนเราไม่ต้องหรอก <laughs> ไม่ต้องมากหรือไม่ต้องน้อยก็ว่ากันไปนะ ประการที่ห้าได้ประสบกับอาฆาตวัตถุ อาฆาตวัตถุ10ประการ นั่นทั้งหลาย อาฆาตวัตถุคือวัตถุที่เป็นที่ตั้งแห่งความโกรธความไม่พอใจนะ มี10ประการครับนะ มี10ประการ นะครับความคิดต้องระวังนะ ต้องระวังนะความคิดนะ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา ฉะนั้นก็ระวังนะความคิด เหตุให้เกิดความโกรธอันเนื่องมาจากความคิดก็คือคิดว่า เขาได้ทำความเสื่อมเสียให้แก่ตนเอง เขาได้ทำความเสื่อมเสียให้กับเรามีความคิดอย่างนั้น หรือไม่ก็คิดว่าเขากำลังทำความเสื่อมเสียให้กับเรา หรือไม่ใช่ก็คิดว่าไม่วันใดวันหนึ่งเขาก็จะต้องทำความเสื่อมเสียให้แก่เรา สามประการเนี่ย เป็นที่ตั้งที่อาศัยของโทสะ เป็นที่ตั้งที่อาศัยของความโกรธเป็นที่ตั้งที่อาศัยของความอาฆาตมาตร้ายกันไว้ แค่ความคิดนะฮะ ก็เป็นที่ตั้งของความโกรธได้ครับ นะเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าใจของเราเนี่ย แน่นอนแล้วก็เชื่อถือได้บางทีเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาไม่ได้คิดอย่างที่ตนเองคิดเลย แต่ตนเองคิดไว้ก่อนคิดว่าเขาเนี่ยได้ทำความเสื่อมเสียแก่เรา เขาเนี่ยเขากำลังทำความเสื่อมเสียแก่เราถึงไม่ใช่ก็ เขาจะทำความเสื่อมเสียให้แก่เราวันนี้ไม่มีอะไรครับแต่วันหน้าอาจจะทำความเสื่อมเสียให้แก่เราเนี่ยความคิดของคนเราเห็นไหมก็เป็นที่ตั้งอาฆาตวัตถุคือที่ตั้งของความโกรธได้ ดูต่อไปครับ ความคิดอีกเหมือนกันนะ คิดว่า ได้ทำความเสื่อมเสียแก่ผู้อื่น ค่ะแก่ผู้ที่เรารัก ตอนนี้พ้นจากเราแล้วไปถึงเพื่อนแล้ว คิดว่าเขาได้ทำความเสื่อมเสียแก่ผู้ที่เรารักที่เราชอบใจ โกรธอีกเหมือนกัน คิดว่าเขากำลังทำความเสื่อมเสียแก่ผู้ที่เรารักที่เราชอบใจโกรธคิดเหมือนกัน หรือไม่ก็นั่นก็คิดว่า เขาจะต้องทำความเสื่อมเสียแก่คนที่เรารักแก่คนที่เราชอบใจตอนนี้เขาไม่ทำอะ ต่อไปเขาอาจจะต้องทำความเสื่อมเสียให้ ก็เลยโกรธซะตอนที่ยังไม่ได้ทำอะไร นี่ครับ6ประการเลยนะฮะ อาฆาตวัตถุ หน้านอกจากตัวเองแล้วไปถึงคนที่เรารักที่เราชอบใจด้วยคิดว่าเขากำลังจะทำความเสื่อมเสียคือเขากำลังทำความเสียหรือไม่ก็เขาจะทำความเสื่อมเสียไม่วันใดก็วันหนึ่งโกรธเลย นะโกรธเลยนี่6ประการนะ ต่อไปครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่น่าโกรธ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสมแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนามบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของท่านพันเอกพิเศษวัชราลักษณะสิริร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับ และคืนนี้เวลามันหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ทากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุ่ยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้ อนุโมทนาสาธุกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ท่านที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโล ภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่ง รักษาศีลให้มั่นคง จะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย เหตุและผลทั้งหลาย